โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพูครับสำหรับพระเอกหนุ่มเจมส์ จิรายุครับที่ล่าสุดวันเกิดหวานใจนะฮะก็แฮปปี้มากครับไปทานข้าวด้วยกันบรรยากาศก็บอกว่าดีครับส่วนของขวัญก็มีเค้กก้อนโตให้อย่างเดียว นอกจากนี้ก็มีการไปทำบุญกันด้วย ส่วนสถานะก็ยังเหมือนเดิมอยู่ในจุดที่สบายใจ ส่วนเรื่องของการคบกันกี่ปีแล้วเนี่ยบอกว่าไม่ขอบอกนะครับเออนะฮะส่วนเรื่องทำงานก็ไม่ได้หนักตอนนี้ยังไหวอยู่ แล้วก็พยายามฟิตหุ่นเพราะว่าต้องเล่นเลิฟซีนเยอะครับ
ก็ทำปกติเป็นงานละครนี่แหละครับที่เยอะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ น่าจะปีหน้าแหละครับน่าได้ดูทั้งหมดตอนปีหน้าหมดเลยพยายามฟิตหุ่นครับเพราะว่ามีแบบมันมีฉากถอดเสื้ออะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้แบบเรามีการเปลี่ยนแปลงเรามีการเปลี่ยนแปลงก็อาจจะแบบดูซูบๆไปบ้างเพราะว่ามันต้องลดแล้วก็ค่อยๆเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ชั่งน้ำหนักมากครับไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าลดกิโลแต่ว่าแบบค่อยๆค่อยๆปั๊มอยู่ครับ
วันเกิดคุณสนิทเนาะที่ผ่านมา
ครับผม ครับ
เป็นไงบ้างคะ
ดีครับ
มีโอกาสอวยพรให้ของขวัญอะไรกันไหม
มีก็ก็ก็ไปทานข้าวด้วยกันใช่ครับผมก็ทานข้าวกับแก๊งเพื่อน
บรรยากาศเป็นไงบ้างวันนั้น
ๆบรรยากาศก็ดีครับสนุกเฮฮาไม่ได้มีอะไรมากเลยครับ
มีคำอวยมีของขวัญพิเศษให้เขาไหมฮะ
ก็มีมีมีในคลิปอย่างเดียวครับที่เป็นเค้กแล้วก็แบบดึงแบงค์อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจริงๆแล้วคือเขาบอกว่าอ่าจะไปทำบุญผมก็เลยแบบเอาบอกว่าเออเนี่ยถ้าเกิดว่านี้ก็เอาไปฝากไปทำบุญด้วยไปได้ร่วมบุญด้วยกันเลย
แล้วเขาว่าไงบ้างเขาชอบไหมคะ
ชอบครับก็ชอบแหละครับชอบแหละ
ก็คือวันนั้นก็คือยังไงฝากเงินไปทำบุญด้วย
ใช่ใช่ครับใช่ก็ร่วมบุญกันไปด้วยประมาณนั้นครับเป็นอย่างนี้นานแล้วครับใช่ใช่ครับก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
อืม แน่นแฟนขึ้นไหมฮะความสัมพันธ์
แน่นแฟนขึ้นไหมแน่นแฟนขึ้นไหมผมว่าเหมือนเดิมนะครับ
มันอยู่ยังอยู่ในจุดที่สบายใจอยู่ใช่ไหม
ใช่ก็เรียกว่าเป็นจุดที่ที่ที่ดีเลยครับก็สบายใจก็ทุกอย่างเหมือนเดิมไม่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 ได้มีอะไรมากมาย
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ